ในภาพรวมสถานการณ์คอร์รัปชันของไทยเนี่ยถือว่า แย่ลง คนโกงกระบวนการโกงตรงนี้ มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างนะครับ มีงานวิจัยที่รองรับแล้วก็บอกว่าพฤติกรรมการโกงที่ไปโกงไปรีดไถเอาจากชาวบ้านเอาจากประชาชนเวลาไปติดต่อหน่วยงานราชการพวกนี้ก็คือ โกงเล็กโกงน้อยเป็นการฉ้อราษฎร์นะไปเอาเปรียบชาวบ้านอย่างเงี้ยนะครับ งานวิจัยบอกว่ามันลดน้อยลงแต่ที่ลดน้อยลงเนี่ยเชื่อว่าเป็นเพราะมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการการให้บริการประชาชนและการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริการมากขึ้นขณะเดียวกันโซเชียลมีเดียที่มีอยู่ในมือประชาชนเนี่ยนะครับกลายเป็นพลังที่ทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่กล้ากลัวที่จะโดนถ่ายภาพกลัวที่จะโดนแฉโดนประจานอันนี้ก็กลายเป็นข้อดีนะครับ ทำไมมันลดลงตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นและได้รับรายงานจากภาคธุรกิจบรรดาเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะหารายได้ชดเชยเป็นก้อนใหญ่กว่ามีความเสี่ยงน้อยกว่าจากการไปรีดไถบริษัทเอกชน นักธุรกิจหรือพวกที่เป็นรายใหญ่ด้วยช่องว่างของกฎหมายเอาตัวอย่างที่ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือว่า ถ้าบริษัทเอกชนทำผิดหรือเราประชาชนเนี่ยนะครับเราทำผิด เราขับรถไปแล้วโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเรียกหรือแม่ค้าที่เข็นหาบเร่แผงลอยเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเจอก็คือว่าเจ้าหน้าที่เขามีทางเลือกตามกฎหมายเขาสามารถที่จะไปขอรับเงินรางวัลนำจับเป็นการได้เงินอย่างถูกต้องตามกฎหมายคือได้ส่วนแบ่งจาก การจับกฎหมายตัวนี้มีสินบนนำจับอยู่ประมาณ110ประเภทเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเรียกได้ว่าจะเอาเงินจากนักธุรกิจโดยตรงหรือจะไปเอาสินบนนำจับตรงนี้ทำให้เขากล้าที่จะเรียกรับสินบนมากขึ้นเอาละอันนี้มันเป็นการฉ้อราษฎร์โกงเล็กกินน้อยนะครับแต่ การคอร์รัปชันในลักษณะบังหลวงคือการโกงชาติการโกงกินจากงบประมาณจากการใช้อำนาจรัฐในการออกใบอนุญาตอนุมัติ ในการใช้ดุลพินิจโอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เลวร้ายจากข้อมูลที่เราได้รับฟังในตอนนี้เนี่ยถือว่าแย่ที่สุด ในรอบหลายปีที่เราเคยรับฟังแล้วก็ทำการสำรวจมาครับ สิ่งที่เราพบก็คือว่า พวกบรรดาคนขี้โกงทั้งหลายแหล่เนี่ยมันยกระดับการทำงานของตัวเองพัฒนาวิธีการทำงานว่าทำยังไงจะรีดไถ ได้มากขึ้นทำยังไงจะโกงได้มากขึ้นในแต่ละครั้งแล้วการทำงานเป็นกระบวนการเป็นเครือข่ายเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ย สามารถที่จะช่วยเหลือปิดบังกันเองนะครับสิ่งที่เราพบและน่ากลัวมาก ในกระบวนการในปัจจุบันคือคำพูดของนักการเมืองข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐชอบพูดกันก็คือว่า ผมทำทุกอย่างโปร่งใสแต่ในทางปฏิบัติก็คือไม่ยอมเปิดเผยข้อมูล การเปิดเผยข้อมูลความโปร่งใสกลายเป็นช่องว่างในการทุจริตอย่างมโหฬารในประเทศไทยในเวลานี้แล้วก็ทำกันโดยทั่วไป อีกคำพูดหนึ่งที่ทำให้เราหนักใจมากแล้วประชาชนเองก็ไม่รู้จะไปยังไงนะครับกลไกปกติของรัฐอย่างปปช.สตง.หรือฟอกเงินเนี่ยก็ยากที่จะจับผิดคำพูดที่บอกว่าทำทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนถูกระเบียบ จะมาบอกว่าโกงได้ยังไง เราจะเห็นจากการประมูล โครงการของรัฐการเปิดให้สัมปทานสิ่งต่างๆเนี่ยเขาบอกมี e-bidding มีคณะกรรมการพิจารณาถูกต้องหมดเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังก็คือ มีการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย มีการฮั้ว อยู่ก่อนที่จะมีการประมูล เพราะฉะนั้นในกระบวนการของรัฐกระบวนการตามกฎหมายที่จะเอื้อมมือไป ยากที่จะไปถึงอย่าลืมนะครับต้องย้ำว่า ความไม่โปร่งใส คอร์รัปชันทำในที่มืดทำกันอยู่ลับๆเบื้องหลังเป็นเรื่องของการสมประโยชน์เพราะฉะนั้นตรงนี้จะหาหลักฐานมาเอาผิดกันก็ยากจริงๆกลไกของรัฐจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาไปให้ไกลกว่านี้ครับที่สำคัญคือว่าต้องเอาระบบเทคโนโลยีเข้ามาใช้เอา IT เข้ามาใช้มากขึ้นแล้วคนที่จะมาช่วยสอดส่องในเรื่องพวกนี้ลำพังเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่พอครับมันจะต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะเรื่องเฉพาะทางเพราะฉะนั้นต้องอาศัยพลังของภาคประชาชน คนที่มีความรู้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เห็นเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคนที่เป็นนักวิชาการคนที่เป็นพ่อค้านักธุรกิจนักการเงินที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่จะมาดูมาศึกษาข้อมูลและก็มาบอกว่าอะไรคือความไม่ถูกต้องที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ทางด้านการโกง นะทางด้านมืด พฤติกรรมชั่วร้ายเนี่ยมันก็พัฒนาตัวของมันเองเป็นด้านลบของประเทศ แต่สิ่งที่เราพบกับประเทศไทยในช่วง 7-8 ปีนี้ เราพบว่าพลังของภาคประชาชนเนี่ยมีความตื่นตัวมากขึ้น ทั้งชาวบ้านทั่วไปเราเห็นการเปิดโปงเรื่องต่างๆผ่านโซเชียลมีเดียผ่านเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านต้องแฉหรือแจ้งข้อมูลให้กับสื่อมวลชนร้องเรียนปปช.เป็นตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นเท่าตัว 4 เท่าตัวนะครับในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสูงมากตรงนี้สะท้อนความตื่นตัวของประชาชนว่าเขาเข้าใจปัญหาคอร์รัปชันและผลร้ายที่เกิดจากคอร์รัปชันตรงนี้เป็นเรื่องดีครับเราได้เห็นใน หลายๆกลุ่มวิชาชีพมีการรวมตัวกันและก็พัฒนาตัวเขาเองมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจตลาดทุน ในกลุ่มธุรกิจโดยตรงคนที่ทำทางด้านตลาดหลักทรัพย์นะครับสิ่งเหล่านี้เครือข่ายเหล่านี้เราเห็นเขามีการพัฒนามากขึ้นหอการค้าสภาอุตสาหกรรมก็มีการขยับตัวมากขึ้นตรงนี้จะเป็นอนาคตที่ดีของประเทศไทยจะเป็นพลังที่ดีในการต่อต้านคอร์รัปชันครับ